สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีลับใบมีดของเครื่องปั่นที่เราใช้งานมานานหลายปีแล้วก็หมดคมแล้วให้กลับมาคมกริบเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆและวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ลับคมของใบมีดเครื่องปั่นก็มีแค่เปลือกไข่ตากแห้งค่ะเวลาเราปรุงอาหารเสร็จแล้วเปลือกไข่ก็ล้างให้สะอาดจากนั้นก็นำไปตากให้แห้งค่ะ สำหรับเครื่องปั่นเครื่องนี้ก็ใช้งานมาประมาณ5ปีแล้วนะคะใช้งานครัวเล็กๆน้อยๆค่ะใบมีดของเครื่องปั่นก็จะหมดคมไปตามอายุของการใช้งานค่ะ และเครื่องนี้ก็ใช้งานมาประมาณ 13-14 ปีแล้วนะคะก็สังเกตได้ว่าตรงใบมีดก็จะมีสีเหลืองๆเป็นคราบแบบนี้ค่ะ และคมก็จะหมดไปตามอายุการใช้งานเครื่องนี้ใช้ปั่นสมูทตี้ตอนสมัยเปิดร้านชานมไข่มุกค่ะ และวิธีทำความสะอาดแล้วก็ลับคมมีดก็จะใช้เปลือกไข่เนี่ยค่ะลับครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะปีหนึ่งก็จะลับคมมีดด้วยเปลือกไข่แบบนี้ก็ประมาณ2ครั้งเองค่ะ ค่ะเปลือกไข่เราก็มาขยำให้แตกตัวนิดนึงเพื่อง่ายต่อการปั่นค่ะ จากนั้นก็นำลงโถปั่นเลยค่ะเนื่องจากใช้เวลาปั่นไม่นานก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะปั่นก็ไม่ถึงนาทีค่ะ สำหรับปริมาณของเปลือกไข่ที่ใส่ก็ใส่ให้ท่วมใบมีดค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะปั่นได้ประมาณสัก30วินาทีแล้วก็หยุดครั้งหนึ่งจากนั้นค่อยปั่นต่อค่ะวิธีนี้ก็จะช่วยยืดอายุและถนอมเครื่องปั่นให้อยู่กับเราได้นานๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพอปั่นเสร็จแล้วก็จะแตกต่างกับตอนที่ก่อนจะปั่นมากเลยนะคะ ใบมีดก็เหมือนใหม่เลยค่ะ และเครื่องปั่นตัวเล็กก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ ความละเอียดของเปลือกไข่ก็จะสู้วัดสูงๆไม่ได้นะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นค่ะ และเปลือกไข่ที่เราปั่นละเอียดแล้วไม่ต้องทิ้งนะคะสามารถนำไปทำปุ๋ยบำรุงพืชบำรุงดินได้ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งจะนำผงเปลือกไข่ไปโรยบริเวณที่มดหรือว่าแมลงต่างๆเดินก็ป้องกันได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะหรือจะผสมน้ำแล้วฉีดพ่นก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำโถปั่นไปล้างน้ำเอาผงเปลือกไข่ออกค่ะ เนี่ยค่ะพอล้างเสร็จแล้วก็จะเห็นถึงความแตกต่างแวววาวแล้วก็สะอาดเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับผงเปลือกไข่เราจะผสมน้ำแล้วใช้ฝักบัวรดพืชก็ได้ค่ะ หรือจะโรยบนหน้าดินแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ พืชก็จะได้ทั้งแคลเซียมแล้วก็จะป้องกันมดและแมลงต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับผักในแปลงนี้ก็เพิ่งปลูกมาใหม่ๆนะคะเพิ่งถอดยอดเองค่ะ โอกาสหน้าก็จะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าปุ๋ยเปลือกไข่จะทำให้พืชเจริญงอกงามมากน้อยแค่ไหนค่ะ ค่ะและสำหรับวิธีลับใบมีดของเครื่องปั่นด้วยเปลือกไข่ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะถ้าหากนำไข่ไปปรุงอาหารแล้วก็อย่าทิ้งเปลือกค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่มีประโยชน์มากมายกว่าที่เราคิดเลยนะคะก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ